สวัสดีครับ เอฟ ซี นติมีดเดินป่าครับ วันนี้บังเอิญครับมาที่ตลาดหน้ามอครับอ่าก็คือตลาดหน้ามอเนี่ยเป็น ตลาดอยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับหรือว่าหน้ามอชอนะครับ ตลาดหน้ามอที่เพื่อนๆคงจะคุ้นหูกันดีนะครับ เผอิญครับเดินเข้ามาข้างในครับมาเจอ ตลาดสินค้ามือสองครับ รู้สึกว่าน่าจะเปิดใหม่นะครับ เปิดใหม่ดูดูป้ายครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกชื่อผิดนะครับมูมูจังเจแปนนะครับ นี่ครับมีหลายอย่างมากอ่ะดูนะครับมีหลายอย่างมากๆแล้วก็ใหญ่มากครับ ใหญ่มากๆคือต้องขอออกตัวไปก่อนว่าเรื่องสินค้ามือสองหรือของมือสองโดยเฉพาะถ้ามาจากของญี่ปุ่น จะแท้หรือไม่แท้เนี่ยนติไม่มีความรู้เลยนะครับ ไม่มีความรู้เลยนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะพา ไปถ่ายให้เพื่อนๆดูกันทีละนิดทีละหน่อยดูกันช้าๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆรู้จักนะเพื่อนๆรู้จักและสนใจก็มาเที่ยวกันได้ที่ตลาดหน้ามอครับตลาดหน้ามอชอ ส่วนแรกก็มีเป็นกองเลยก็เป็นพวกกระเป๋า กระเป๋า ขายยังไงขายขีดครับขีดละขีดละยี่สิบบาทขายเป็นขีดนะชั่งน้ำหนักขายเออแปลกเหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะติดเกรดหน่อยนะก็ใส่ไม้แขวนเสื้อไว้เลยนะ ติดเกรดหน่อย อ่าตรงนี้เป็นคล้ายๆกับเฟอร์นิเจอร์นะครับเป็นหวาย โอ้ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทครับ อ่าตรงนี้จะเป็นเครื่องมือช่างครับ โซนนี้เป็นโซนเครื่องมือช่าง ผมไม่แน่ใจว่า ถ้าเป็นสินค้ามือสองจากญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเป็นเครื่องมือช่างเนี่ย มันจะใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะหรือบางคนซื้อไปสะสมไปแต่งร้านแต่งบ้านแต่งห้องผมไม่แน่ใจนะครับนติไม่แน่ใจเนาะ มันก็เหมือนกับของบ้านเราเลยนะครับเนี่ยเป็น ครีมนะครับราคาสี่สิบบาท ตัวนี้ก็เป็นกรรไกร เนี่ยเป็นกรรไกรเก่าเลยครับเนี่ยยี่สิบบาทนะครับสามสิบบาทนะ อ่าเป็นของเก่าเป็นของ มือสองนะครับจากญี่ปุ่นเนี่ยตัวนี้เป็นลังเลยครับ มีทั้งหมดมีมีเยอะครับประแจกรรไกรเก่าเยอะ มีดพร้าเก่าเลื่อย อืม <laughs> เคยเคยเห็นเคยเห็นคุ้นตาในหนังญี่ปุ่นนะครับเนี่ย เป็นเลื่อยแบบนี้เนาะ คุ้นตาอยู่ครับ
จ่ายเงิน
นี่ไม้กอล์ฟ ไม้กอล์ฟมือสองอุ้ย คนที่ชอบตกปลาอย่าพลาดเลยนะครับ นี่เป็นรอกตกปลา แต่อย่างว่าครับเราก็ไม่แน่ใจอีกนั่นแหละครับว่ามันเป็นของญี่ปุ่นจริงหรือเปล่า หรือเป็นของจีนนะ ก็ไม่มีความรู้นะนักสืบไม่มีความรู้ก็มาดูยี่ห้อได้นะครับ บางคนมาดูยี่ห้อได้นะ นี่มียี่ห้อติดนะ นี่บางตัวก็เป็นของใหม่ยังไม่ได้ใช้นี่ แต่มีป้ายติดตรงนี้ให้ นี่เห็นไหมครับ มีป้ายติดตรงนี้ให้ เป็นของคล้ายๆกับ ใหม่ แต่ว่ามันเก็บรักษาไม่ดีนะ อาจจะลดล้างสต็อกเลยอะไรสักอย่างครับ อืม โซนนี้ก็เป็นของ อะไรเนี่ย gift shop นะ gift shop gift shop โอ้ด้านในมีเยอะครับ มีโมเดล <coughs> มีโมเดลครับ โอ้ อ่า มาดูโซนของแต่งบ้านแล้วก็ของใช้ทั่วไปครับ โอ้ดูครับ <coughs> ทั้งตู้เลยไม่แน่ใจว่าขายหรือเปล่าทั้งตู้อย่างเงี้ยครับ นะตู้สวยมาก ผมดูแล้วมันเหมือนของทั่วไปบ้านเราเลยครับ ก็เลย ดูไม่ออกนะครับ ว่ามันเป็นของ ญี่ปุ่นหรือเปล่า ดูยังไงนะ เพื่อนๆพอจะมีทริคครับ การ ดูครับ การดูของญี่ปุ่นว่าเป็นของยังไงก็คอมเมนต์บอกน้าตีได้นะ คอมเมนต์บอกน้าตีหน่อยนะครับ ก็คอมเมนต์บอกน้าตีหน่อยโอ้ดูโซนนี้ครับ นี่ครับดูโซนนี้ ของแต่งบ้านใครชอบสไตล์ไหนนี่ซื้อไปได้เลยนะ สัตว์ประหลาดในเรื่องอุลตร้าแมนถ้านาตีจำไม่ผิดนะครับ มีหมดเลยเนี่ยการ์ตูนแต่ละเรื่อง นักท่องเที่ยวเขาดูกันนะครับ นี่เป็นแก้วกาแฟครับ สวยมาก สวยมากๆครับ น่าถือว่าของเยอะนะถือว่าเยอะจริงๆครับ ตลาดหน้ามอนะครับตลาดหน้ามอหน้ามอชอครับมาเที่ยวกันได้ครับ มีทั้งของกินของใช้นะครับเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับเสื้อผ้ามือสองแล้วก็แหล่งมือสองที่เปิดใหม่ที่นติพามาดูนะครับ ของกินนี่เยอะจริงๆครับบอกไว้ก่อนนะครับของกินเยอะมากๆครับ โอ้นี่ครับจาน แต่นติไม่มีความรู้นะ มาถ่ายเพื่อนๆดูนะแล้วก็เพื่อนๆตัดสินใจเองว่า ชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็มาดูกันได้ ราคา สองร้อยบาทสองร้อยบาทสอง สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบ ครับ โอ้ด้านในก็จะเป็นโซนแก้วนะครับ อืม เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยถาด ถาดใส่ของใส่กับข้าว ถ้วย หม้อด้านนี้หม้อครับ ขายเป็นขีดนะเพื่อนๆหม้อจากญี่ปุ่นหม้อเคลือบอีนาเมลนะครับราคาขีดละสี่สิบบาทช่างเป็นขีดครับเดี๋ยวเราตีดูครับ โอ้ เฉพาะตัวนี้นี่ประมาณเกือบสองโลครับนะ โอ้เกือบสองโล พูดง่ายๆก็ขีดละสี่สิบบาท กิโลกิโลสี่ร้อยครับถ้าสองโลก็แปดร้อย <laughs> นี่นี่นี่ดูดูดูนี่ครับ โอ้ยมันหนักครับมันหนัก มันหนัก เออมันหนัก นี่ขนาดอันเล็กๆนะครับ ที่เพื่อนเห็นเนี่ยก็หนักอยู่นะครับเนี่ย นี่ก็ประมาณสี่ขีดนะ สี่ขีดก็สี่สี่สิบหกก็ร้อยหกสิบบาท <laughs> นะเออขายขายเป็นขีดก็ดีนะแฟร์ๆกันครับนะ อืมนี่นี่กา โอ้นี่ก็หนัก นี่ก็ประมาณสักเก้าขีดหรือโลนึงตัวนี้นะ อ่าด้านในก็จะเป็นแก้วโซนแก้วโอ้ตรงนั้นเป็นแก้วไอ้ใส่ไอ้รักษาความเย็นความร้อนนะครับตรงนั้นครับนี่แก้วพวกแก้วเยติแก้วอะไรเงี้ยครับ ตัวนี้เป็นแก้วไวน์ แก้วไวน์ก็ขายเป็นขีดนะครับ ถ้าเป็นแก้วไวน์ขอบทองขีดละห้าสิบบาทถ้าเป็นแก้ว character ที่มีลิขสิทธิ์นะครับก็ขีดละสามสิบห้าบาทถ้าเป็นแก้วใสทั่วไปที่เห็นแบบนี้ครับก็ขีดละสิบบาท ขายเป็นขีดนะ ก็พูดง่ายๆก็โลโลละหนึ่งร้อยบาทนะ โอ้ด้านบนโซนนาฬิกาครับ โอ้โห เยอะ เยอะจริงๆครับ โอ้โหโซน โซนนี้ครับ ปิกนิก ปิกนิก น่ารักเลยครับเนี่ย เตา นี่เป็นเตา โอ้น่ารักมาก นี่ครับ น่ารักมาก นี่ครับ โอ้ อุ้ยน่ารักดีครับ ใครแนวแคมปิ้งหรือแนวชอบแบบคลาสสิกอะครับ คลาสสิกเลยตอนนี้นะ เอาไปแคมปิ้งแล้วก็โอ้โหใช้งาน คนน่าจะมองกัน ตอนที่เราไปแคมปิ้งนะ เออ โอ้นู่นเยอะเลยครับ หม้อ เครื่อง เครื่องครัว หม้อ โอ้เยอะเยอะโซนนู้นเยอะ เยอะจริงๆ โอ้โห นี่ครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันได้นะครับ ตลาดหน้ามอนะครับ ตลาดหน้ามอมชครับ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มาเที่ยวกันได้เลยครับ เยอะจริงๆนะครับอ่ะวันนี้น้าตี๋ต้องขอตัวลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ